มาครับใครที่หารถราคาหลักแสนรีบดูด่วน บอกเลยว่า Civic Dimension เนี่ยไม่ได้เข้ามานานมากนะครับตัวนี้ก็ จะว่า rare item ก็ว่าได้นะเนี่ย เมื่อวานหวยออกพี่เอ้ย ไม่ถูกหวยเหมือนเดิมแต่พี่รู้ไหมว่าผมซื้ออะไร ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง รู้ไหมว่ามันออกอะไร ห้าสอง <laughs> ออกตัวเดิมโอ้ยเนาะ ซื้อห้าศูนย์ห้าหนึ่งไม่ออกออกห้าสองชีวิต นะวันนี้เลยรีบมาขายรถ <laughs> อ่ะใครสนใจรีบด่วนนะคันนี้ เป็น Civic Dimension เครื่องยนต์ Vtec เกียร์ออโต้ สีบรอนเงินสวยๆปี สองพันสี่ รถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงสภาพบอกเลยว่าสวยจัดประวัติดีไม่เคยชนแล้วเข้า service ศูนย์ Honda ตลอด โอ้โหสภาพสมบูรณ์มากมาทดลองขับได้เลยครับ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับราคาเพียง หนึ่งแสนเก้าพัน ใครที่หารถราคาหลักแสนไว้กลับบ้านปีใหม่ จัดไปนะเหลืออีกสองอาทิตย์นี้เองนะครับไม่ถึงสองอาทิตย์แล้วด้วยนะจะปีใหม่แล้วที่ดูโคมไฟหน้า โคมไฟหน้าใสๆไฟตัดหมอกมีให้ครบกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าด้วยนะ ล้อเดิมๆคู่ตัวยาง Bridgestone อย่างดีแล้วเป็นยางใหม่ทั้งสี่เส้น โอเค มาทดลองขับได้เลยกระจังหน้าโครเมียมไปเร็วนะ เพราะมีธุระด่วน นี่ ล้อเดิมๆ ขนาดยาง หนึ่งเก้าห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ากระจกข้างเนี่ยไฟฟ้าหมด สีสวยครับสมบูรณ์หมดนะได้ดิสเบรกทั้งสี่ล้อ กระจกลายน้ำเดิม Civic Vtec นะครับ นี่เครื่องยนต์ Vtec แล้วคิ้วฝาท้ายโครเมียมเซ็นเซอร์หลังสองจุดแล้วก็ปลายท่อสแตนเลส ไม่โม้แล้วนะครับ <laughs> สนใจรบกวนโทรเท่านั้น โทรอย่างเดียวนะครับ อ่า โทรอย่างเดียวเท่านั้น พร้อมออกรถรบกวนโทรได้เลยนะครับช่วงนี้รีบขายนิดนึง หวยก็ไม่ถูกหาเงินซื้อหวยก่อน <laughs> หาเงินกลับบ้าน เที่ยวปีใหม่เหมือนกันนะครับ <laughs> เซ็งอ่ะนะเงินหายไปหมื่นนึงนะครับหายนี่คือไม่ถูกหวยนั่นแหละโอเคตามนี้แหละเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อ ฝากระโปรงมีแผ่นกันความร้อนนะสติ๊กเกอร์เดิมหมดนะครับโอ้โหหัวน็อตสวยๆเลยครับ นี่ สภาพสมบูรณ์มากนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับแผ่นเพจนะครับเดิมทุกอย่าง นะ นี่ สติ๊กเกอร์มอกนะครับสติ๊กเกอร์แอร์นะครับ โอเคเนาะ หัวน้องก็ไม่เคยถอดไม่เคยแกะครับสวยๆแบบนี้เลย โอเคนะ นี่ ไปเร็วครับท้าให้มาทดลองขับได้เลยนะครับรถขับดีเครื่องดีมาก นะเครื่องเกียร์ช่วงล่างสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ประวัติ service ศูนย์ Honda ตลอดทุกระยะแบบนี้นะพี่ดูสภาพยังกิ๊กอะ่ะ ไม่ได้โม้แล้วก็ไม่ได้เข้ามานานนะใครสนใจรีบด่วนนะพลาดแล้วพลาดเลยนะแสนเดียวนะครับหนึ่งแสนเก้าพัน มือเดียวสวยๆตั้งแต่ป้ายแดงแบบเนี้ยนะครับประวัติดีแบบเนี้ยนะครับพี่ดูสภาพสมบูรณ์มากนะตามนี้เลย นี่มาดูเองบาร์โค้ดยังมีครบ จะจับโฟกัสไม่ได้นะครับรีบถ่าย แล้วนี่นะเบอร์บ้างอะไรบ้างขออภัยนะ แผงประตู สีสวยอะสีน้ำตาล two-tone นะเนี่ยพี่ดูสวยมากอะ นี่กระจกไฟฟ้านะครับทำงานได้สมบูรณ์โอเคเนาะขออนุญาตรีบถ่ายนะครับนี่ คอนโซลสวยๆนะเป็นสี two-tone นะครับเข้ากันดีมากนะครับผ้ายางแล้วพี่ดูเบาะนะเบาะหนังสวยๆนะครับเป็นสี two-tone นะครับเป็นน้ำตาลแบบนี้นะ นี่สวยมาก กระจกลายน้ำเดิมๆนะครับนี่เลยนะแต่ เสียอย่างเดียวโฟกัสมันจับไม่ได้นะครับ <laughs> กล้องมือถือมันถ่ายเร็วอ่ะผมรีบด้วยนะครับเดี๋ยวมีธุระต่อ นะฮะเลยรีบถ่ายนิดนึงนะแต่ confirm รถสวยมากนะครับประวัติดีสุดๆนะครับสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับเจ้าของเดิมก็ดูแลดีสุดๆพี่ดูเบาะ สวยๆนะมีที่พักแขนเท้าแขนตรงกลางด้วยแอร์เย็นครับหายห่วงอึ๊บนี่มีช่อง วางแก้วน้ำนะครับที่เป็นที่พักแขนเท้าแขนเนาะฝาท้ายนะครับอ่ะหัวน็อตขอจับโฟกัสนิดนึงนะครับ สวยๆแบบนี้ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับโครงสร้างเดิมๆรถประวัติดีไม่เคยชนนะครับไม่เคยรีบขนาดนี้มาก่อน <laughs> มาดูเองนะครับถ่ายนานไปก็เท่านั้นแหละเนาะ อ่าโม้ไปก็เท่านั้นพี่ดูสภาพเอานะครับนี่ไฟยังติดสมบูรณ์หมดนะครับมีถาดยางรองพื้นนะพรมสะอาดเห็นไหม อ่าอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบนะครับตามนี้เลยไม่แกะละ มาดูเองนะครับ นี่ แผงประตูด้านหลังฝั่งขวานะครับกระจกลายน้ำเดิมครบนะครับโอเคเนาะ สมบูรณ์ดีครับไฟฟ้า นะโอเค นี่เรามี กระเป๋า ด้านหลังให้ด้วยนะ เบาะสีน้ำตาลนะครับ two-tone แบบนี้นะ สวยดี แผงประตูนี่กระจกลายน้ำ ออโต้ฝั่งคนขับนะครับ นี่เราอะไร เราอะไรโอ้โหปรับพับไฟฟ้านะครับ อ่ากระจกข้างปรับไฟฟ้ามีไฟตัดหมอกให้ครบ กุญแจรีโมทด้วยนะขอโทษ กุญแจรีโมทด้วยนะเบาะสวยๆแบบนี้เลยขอจับโฟกัสนิดนึง นี่เป็นสี two-tone พวงมาลัยก็ยังสวยดีนะพี่ดู โอ้โห นี่ นะรอบเครื่องยนต์นิ่งๆเอานี่ เลขไมล์ สองแสนแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลนะครับมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงประวัติ service ศูนย์ Honda ตลอด เรือนไมล์สวยๆแบบนี้เลยนะครับยังสวยดีอะนะสภาพดูดีมากนะครับบอกเลย นะครับนี่ปัดน้ำฝนก็ไม่มีเสียงดังอะไรนี่เห็นไหมงานได้ตามปกตินะครับก้านไฟนี่ นี่ นี่นะครับ ไฟดีไฟสูงนี่โอเคตามนี้ นะ นี่ นี่ อ่าสมบูรณ์ดีนี่ นี่ เอาปรับปรับด้วยจะได้รู้ว่ามันสมบูรณ์ทุกอย่าง นะนี่พี่ดู อ่าไม่ได้ซื้อไปซ่อมนะ ซื้อไปใช้งานได้สมบูรณ์สุดๆอ่าหลายคนจะถามว่าเออลืมปิดฝาถังน้ำมัน <laughs> หลายคนจะถามว่าต้องซ่อมอะไรไหมครับไม่ครับซื้อไปคือใช้งานได้เลยรถพร้อมใช้ครับสภาพดีมากนะมาทดลองขับได้เลยนะครับแล้วเครื่องเสียงเดิมๆนะครับพี่ดู สแกนยังไงแป๊บหนึ่งนะ อย่างนี้ไหม สแกนไงเดี๋ยวก่อนนะ ผมหาก่อน สแกนอย่างนี้ไหมอ่าแต่ก็ต้องกดค้างถูกต้องละ เนี่ย สมบูรณ์อะพี่ดูเครื่องเสียงเดิมๆ เนี่ยสมบูรณ์ไหม อ่าสแกนกดค้าง ซี ดี ได้
จะถูกนำ
เอ ยู เอ็กซ์ ได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมด
ดีเจเป้
เนี่ย โอเคเนาะสภาพดีมาก
ปี
เนี่ยเครื่องเสียงเดิมยังดูดีอ่ะ นะอย่าว่าโม้ดูเอา เนี่ย โอเคพอ อ้าวปิดไงปิดค้างไหมเออโอเค แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้พี่ดู แอร์ออโต้ด้วยไม่พอมีฮีเตอร์ด้วยเนี่ยฮีเตอร์เนี่ยเนี่ย มาฮีเตอร์เนี่ยหน้าหนาวคือไม่ต้องกลัวหนาวนะครับโอเคไหมเนี่ย นะแล้วออโต้ยังไงนี่ออโต้อย่างนี้นี่มีออโต้ให้ สุดไหม ศูนย์สี่ได้ขนาดนี้เลยเหรอได้แอร์ออโต้ด้วยเหรอโอ้โหมันสุดยอดนะ โอ้นี่ไฟยังติดหมดอ่ะพี่คิดดูแล้วกันเนี่ย รับอากาศเข้าให้อากาศหมุนเวียนเปิดแอร์ปิดแอร์ ไล่ฝ้านี่เห็นไหม เออโอเคไหม ที่จุดที่เขี่ยยังครบสมบูรณ์หมดนะโอ้โห มาโอ้โหพี่ดู สปริงยังดีอ่ะบางคันยังคือไม่เด้งมานะ นะฮะนี่ สวยด้วยนะครับไม่ไม่มีรอยถลอกด้วยพี่ดูนี่โอ้ช่องวางแก้วน้ำเกียร์นี่เข้าแน่นดีนะผมบอกเลย นะครับเข้าดีเป๊ะเวอร์นะครับนี่ นี่ ไม่ก๊อกแก๊กไม่กิ๊กก๊อกนะเอ้าพูดไปเรื่อยแล้ว <laughs> บางคันมันมันรูดมันหลวมใช่ไหมแต่นี้แน่นๆเลยนะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมากนะครับบอกเลย ไม่ได้โม้มาดูมาทดลองขับเองเบรกมือแน่นๆนะครับนี่ฟังจากเสียงแน่นๆแค่ไหนนี่เห็นไหม มีช่องใส่ของนะครับโอเค นะนอกนั้นก็โอเคหมดนะครับไฟติดหมด นี่สมบูรณ์ไหม เอาไฟเพดานตรงกลาง นี่เอาสมบูรณ์ กุญแจเดี๋ยวดับเครื่องแล้วก็ สตาร์ทให้ดูนี่กุญแจรีโมทสวยๆนะครับ แล้วก็ไปสรุปด้านนอกกัน ติดแล้วฟิตแค่ไหนพี่ฟังเสียงเอา สตาร์ทปุ๊บติดปั๊บหนึ่งสองสาม โอ้โห โอ้ยเสียงแน่นดีนะมาลองฟังเอง เนี่ยโอ้ไปสรุปกันเลย อ่ะอัปเดตนิดนึงนะครับ Honda Accord ขายไปแล้วนะ Accord Hybrid อะนะครับลืมบอกพี่เอ้ยหรือว่าบอกไปแล้วจำไม่ได้นะครับขี้หลงขี้ลืม นะใครสนใจก็รีบนิดนึงนะคันนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะรุ่นเนี้ยนะครับกับ Civic Dimension เนี่ยนะครับแล้วสภาพสวยจัดนะครับสมบูรณ์สุดๆบอกเลยนะครับมาดูมาทดลองขับได้เลยถูกใจล้านเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ได้โม้ <laughs> โม้สุดๆ เออปีศูนย์สี่นะครับสองพันสี่นั่นเองนะ สีบรอนเงินสวยๆนะครับมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง ประวัติดีไม่เคยชนแล้วก็ service ศูนย์ Honda ตลอดด้วยนะครับราคาเพียง หนึ่งแสนเก้าพัน เท่านั้นเอง ใครที่หารถกลับบ้านนะใครที่ มีงบจำกัดก็ลองดูครับคันนี้ถูกที่สุดในร้านแล้วนะ นี่สภาพสมบูรณ์ทุกอย่างนะปุ่มสวยเป๊ะกดดีเวอร์ นะ เนี่ย เครื่องเกียร์ช่วงล่างก็เป๊ะเวอร์ หน้าหล่อๆแบบนี้ เครื่องยนต์ Vtec แล้วด้วยนะครับได้แอร์ออโต้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าอีกโอ้โหไฟตัดหมอกมีให้ครบ ยางก็ยางใหม่ทั้งสี่เส้นใช้งานยาวๆ โอเคไหม โอเคก็โทรมาได้เลยพร้อมออกรถรบกวนโทรได้เลยนะครับรีบขายนิดนึงนะครับหาเงินซื้อหวยก่อน <laughs> ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ได้ดิสเบรกทั้งสี่ล้อกริดนะครับร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด รีบโทรมาด่วนครับ ใครจองก่อนได้ก่อนมาดูรถ ถูกใจแน่นอนไอ้เรื่อง confirm แฮ่ ไปแล้วสวัสดีครับ